มาอีกแล้ว วันนี้ ที่น้ำตกเฒ่าโต้
ถอดเลย จ้ะ
น้ำมาเรื่อยๆ หันหน้ามา หันหน้ามากัน หนึ่ง สอง มองกล้องสิ
อุ้ย ผีเสื้อ
นี่อะไรอ่ะ เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอ ระวังดูแก้วดูอะไรด้วยนะลูกนะ ว่าพวกเนี้ยพ่อเคยบาดอยู่นี่แหละ เอา หันหน้ามา เอากระเป๋าให้แม่พายไว้ดิ มันไหลมาฝั่ง ฝั่งนี้น่าเล่นกว่า
มา มาฝั่งนี้ลูก
เดี๋ยวพ่อสำรวจแก้วเกลือก่อน มีบ้าง ครับ เดี๋ยวพ่ออุ้มลง เอาเสื้อออกไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยมานั่งตรงนี้ เดินตามเลย
เปียก เสื้อแขนยาว เนี่ยตั้งตรงโขดหินพอดีเลย ให้น้ำตกมันไหลผ่านเนี่ย
มานั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนั้นก็มีเถาวัลย์
ใหญ่
เย็นเจี๊ยบ